สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับวันนี้มาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคยนะครับ ในช่วงของลานาชาแนลวันนี้ พาคุณผู้ชม มาที่วิสาหกิจชุมชนซากุระฟาร์มซากุระฟาร์มที่นี่นั้นเขาปลูกเมลอนครับ แล้วก็เมลอนที่ว่านี่เป็นเมลอน ที่ ถือว่าอยู่ในเทรนด์อันดับหนึ่งของเมืองไทยก็ว่าได้ครับเพราะว่า เป็นเมลอน ที่เดินทางมาจากประเทศญี่ปุ่น ที่นำมาปลูกที่นี่ แล้วก็ที่นี่นั้นเป็นตัวอย่าง สำหรับ ผู้ที่สนใจจะปลูกเมลอนนะครับ เดี๋ยวเราไป พูดคุยกับท่านประธานวิสาหกิจชุมชนซากุระฟาร์มกันนะครับ ประธานวิสาหกิจชุมชนซากุระฟาร์มที่นี่นะครับในซากุระฟาร์มมีอะไรบ้างฮะที่วิสาหกิจชุมชนพี่
ที่นี่ก็จะมีการผลิตพืชนะครับ ก็จะมี เมลอนนะครับ สายพันธุ์ญี่ปุ่น แล้วก็จะมีมะนาว
ครับ
แล้วก็มีผักเสียงดา
ครับผม
สตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราผลิตกาแฟขี้ชะมด
ครับผม
นะครับ
ครับไปชมพร้อมกันฮะ
ครับ นี่เป็นการเตรียมแปลงนะครับ ที่นี่เราจะมีการ ปลูกแบบใหม่นะครับ ก็คือจะทำเป็นบล็อก แล้วก็วัสดุปลูกของเราเนี่ยเราจะเน้นเลยในเรื่องของดินนะครับ เราจะไม่ใช้ดิน
ครับ
เราจะใช้เป็นพวกวัสดุปลูกก็คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์ไปเลยนะครับปลูกบนปุ๋ยอินทรีย์เลยเพราะเราจะได้ไม่ต้องมาปรับปรุงบำรุงดินอยู่บ่อยๆนะครับ
ครับ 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 แล้วไอ้น้ำเขาให้ตลอดหรือยังเป็นยังไงฮะ
น้ำเนี่ยครับต้องจริงๆแล้วเนี่ยการปลูกเมลอนเนี่ยครับจะต้องมีการให้น้ำนะครับ
ครับ
เมลอนมีความต้องการความชื้นอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ใช่ว่าให้เยอะมากเกินไป เราจะสังเกตดูความชื้นเป็นหลักนะครับ
ครับ
ก็อยู่ประมาณสัก 35-40%
ครับ
วันหนึ่งอาจจะให้ครั้งหรือ2ครั้งก็ได้นะครับดูที่ความชื้นเป็นหลักถ้าให้มากเกินไปมันจะเน่าครับ
ครับ ครับ ครับผม ต้นนี่หมายถึงว่าเอามาแล้วก็มาลงตรงนี้เลยนะฮะ
จะต้องนำเมล็ดมาเพาะในถาด
มาเพาะก่อน
เพาะกล้าก่อนประมาณสัก10 วัน
ครับ
หลังจาก10 วันปุ๊บก็ย้ายกล้ามาปลูกที่นี่ก็ปลูกได้ประมาณ3 วันแล้วนะครับ
ครับผมอันนี้เริ่มต้นนะฮะ
ครับนี่เป็นต้นอ่อน
ครับผม
ก็รออีกประมาณ3 เดือนก็เก็บเกี่ยวได้แล้วครับ
ครับผม ครับนี่พี่เสนพงศ์ครับนี่เป็นวิธีปรับปรุงดินเหรอฮะ
ครับอันนี้ก็หลังจากที่เรารื้อแปลงแล้วนะครับปลูก
หรือแปลงเก่านะฮะ
รื้อแปลงเก่าออกเราก็จะมีการขุดไถพรวนนะครับแล้วก็มีการเติมปูนขาวเพื่อปรับ
ครับ ครับ
pH หรือว่าฆ่าเชื้อโรคในดิน
อ๋อครับ
นะครับจะต้องปรับปรุงแปลงก่อน
ครับ
ทิ้งไว้ประมาณสัก10 วันแล้วเราก็เริ่มปลูกใหม่ครับ
ครับผม
ปีหนึ่งเราก็ปลูกได้ประมาณ3รุ่น
ครับ
หมุนเวียนไปเรื่อยๆครับ
ครับคนบางคนเข้าใจว่า ดินนี่ต้องใส่ปุ๋ยเพื่อ จะให้เมลอนมันออกมาดีนี่ถูกไหมฮะ
ดินต้องใส่ปุ๋ยอยู่แล้วครับแต่ว่าวิธีการของเราก็คือว่าเราทำดินให้มันดีก่อน
อ๋อครับ
ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอยู่บ่อยๆหรือว่าจะต้องมาเป็นปุ๋ย A ปุ๋ย B ปุ๋ยทางน้ำอยู่ทุกวันไม่ต้อง
ครับ
ของเราปรับปรุงดินให้ดีครั้งเดียวเสร็จจากนั้นปุ๊บก็ใส่ปุ๋ยแค่นิดเดียวครับแล้วไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยแบบประเภทที่ว่าปุ๋ยแพงๆของเราใส่แค่ปุ๋ยเม็ด
ครั้งเดียวนะฮะ ฮะ ครับผม
ใส่ต้นละแค่ประมาณ1ช้อนก็พอ
ครับผม
เสร็จจากนั้นก็รอเก็บเกี่ยวเลยครับ
ครับผม
ไม่ต้องบำรุงอยู่บ่อยๆ แปลงที่กำลังให้ผลผลิตนะครับ
ครับนี่เป็นแปลงยังไงครับเนี่ย
แปลงนี้เป็นแปลงอายุประมาณ2 เดือนครึ่งนะครับรออีกประมาณสัก15
ครับ
วันก็จะเริ่มเก็บเกี่ยว
ครับ ทำไมต้องเอาผ้าดำเข้าคลุมฮะ ผ้าดำ
ผ้าดำตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็คือว่าถ้าเราเอาผ้าคลุมไปบนลูกนะครับ
ครับ
มันก็จะทำให้เน็ตหรือว่าตะข่ายเนี่ยมันสวยขึ้น
อ๋อ
และสีก็สม่ำเสมอ
ครับ
แล้ววิธีการทำให้ลูกมันโตนะครับเราต้องแต่ละวันเนี่ยก็จะให้นักศึกษามาลูบ หน่อย
อ๋อลูกไปนะ
ลูบเขย่านิดนึงนะครับ
ครับครับ
ถ้าเราเขย่าหรือว่าลูบมันนิดนึงมันจะทำให้ลูกมันโตดีแล้วก็จะมีความหวานความหอมเพิ่มมากขึ้นเป็นเทคนิคของทางญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม อ๋อเป็นเทคนิคนะ
ครับ
ครับ
เราก็จะเอาผ้าดำ มาห่อไว้
เข้าคุมไว้
ครับ
ต้นสมมติว่าโรงเรือนนี้ต้นหนึ่งเขาจะอยู่ได้กี่ปีครับ พี่เสนพงศ์ครับ
หนึ่งต้นปลูกต่อหนึ่งครอบครับหนึ่งครั้งก็คือว่าปลูกแล้ว ครบ3 เดือนก็เก็บลูกแล้วก็รื้อต้นออกปลูกใหม่
ปลูกใหม่อีกที
ครับปีหนึ่งก็ปลูกได้ประมาณ3รุ่นครับ
ครับผมในเนื้อที่ที่ของพี่เสถียรพงษ์ในฟาร์มเนี่ย มีทั้งหมดกี่ไร่
ในฟาร์มนี้มีทั้งหมด9ไร่
9 ไร่
นะครับ
ไร่หนึ่งจึงทำให้ได้หนึ่งปกติเขาบอกว่า100,000แต่พี่บอก1 ล้าน
ครับเฉพาะของเมลอนอย่างเดียวเนี่ยนะครับ
ครับ
โรงเรือนขนาดเนี้ยประมาณ6 เมตร 20 คูณ 15 เมตร
ครับ
เราก็ปลูกอยู่ประมาณ200ต้นนะครับ
ครับครับ
รุ่นหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณ 50,000 บาท
ครับผม
ปีหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ 150,000ต่อหลังนะครับที่นี่เราปลูกประมาณไร่หนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ10หลัง
ครับ ครับ ครับ
ปีหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ1.5 ล้าน
1.5 ล้านฮะ
หักค่าใช้จ่ายเอาแบบเต็มที่เลยหักค่าใช้จ่ายไปประมาณ500,000ก็เหลือไร่ละล้าน
ครับ
ไม่ต้องไร่ละแสน
ก็มาหนึ่งไร่ก็ได้1 ล้าน
ครับ1 ไร่ 1 ล้านปลูกเมลอน
ง่ายๆนะครับ
ครับ
ถ้าปลูกเมลอนนะครับ
ครับ
โรงเรือนนี่ราคาเท่าไหร่ถ้าสร้าง
โรงเรือนนี่ทั้งหมดค่าสร้างอยู่ประมาณ 80,000 บาทครับ
80,000 บาทนะครับ
ครับรวมทั้งวัสดุปลูกรวมทั้งระบบน้ำอะไรทั้งหมด
ทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
ปลูกไปปีเดียวก็ถอนทุนได้แล้วครับปลูกประมาณสักรุ่นกว่า
ครับ ครับผม
ๆหลังจากปลูกประมาณ30 วันนะครับ
ครับ
มันก็จะออกดอกนะครับจะมีเกสรตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
ตอนเช้ามาก็จะมีหน้าที่เอาช่วงที่มันออกดอกข้อที่9ถึงข้อที่12เนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็จะต้องเอาดอกตัวผู้มาผสมกับดอกตัวเมีย
ครับ
เพราะว่าที่นี่เป็นโรงเรือนปิด
ครับ
แมลงไม่สามารถมาผสมเกสรให้ได้ก็ต้องใช้คนมาผสมเกสร
อ๋อ ผสมให้นะ
ครับประมาณ3 วันนะครับ
ครับครับ
ผสมแต่ละดอกขึ้นมาดอกที่1ดอกที่2ดอกที่3ข้อที่ 9 10 11อยู่ประมาณขนาดนี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็จะติดลูกประมาณผลอ่อนประมาณ3ลูก
ครับ
เท่าไข่ไก่
ครับ
พอลูกเท่าไข่ไก่เรียบร้อยปุ๊บก็มาเลือกลูกที่ดีที่สุด
ครับ
ตัดให้เหลือลูกเดียวต่อต้น
อ๋อให้เหลือลูกเดียว
ครับ อันนี้ก็ผสม
ให้หย่อนลงมาเนี่ยนะฮะ
ครับเดี๋ยวก็จะมีเชือกมัดแขวนไว้นะครับ
ครับ อันนี้กี่เดือนฮะพี่สิทธิพงศ์ครับ
อันนี้ต้นนี้ปลูกมาได้อยู่ประมาณ12 วันครับ
12 วันเองนะฮะ
ครับ12 วันก็โตขึ้นมาขนาดนี้แล้วครับ
ครับ
ก็ถือว่าใช้ได้
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่น
คือถ้ามาปลูกนี่เกี่ยวกับอากาศบ้านเราไหม
เมลอนเนี่ย
อากาศเมืองไทยเนี่ย
เป็นพืชที่ชอบอากาศร้อนครับ
อ๋อชอบอากาศร้อน
ครับถ้าหนาวๆยังไม่ค่อยชอบไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่
อ๋อ แสดงว่าบางคนเข้าใจผิดว่าเหมือนมันชอบอากาศหนาว
ไม่ใช่ครับที่นี่จะเมลอนจะเป็นสายพันธุ์ที่ชอบอากาศร้อนอย่างเงี้ยครับเราทำในโรงเรือนพลาสติกเข้ามาจะมีอากาศร้อนนิดนึง
ไม่ใช่ ครับ ครับ ครับ
แต่จะทำให้เมลอนโตดีครับ
ครับ
แต่ถ้าหนาวนี่ไม่ค่อยจะโต
คือวัสดุนี่ง่ายๆคือเชือกก็เป็นเชือกธรรมดา
เป็นเชือกธรรมดามัดแล้วก็ให้มันพันเลื้อยขึ้นมา
มัด พันเลื้อยขึ้นมา
ครับมาก็ติดขอบไม้ทำที่นี่จะทำ แบบถูกๆนะครับ
วัสดุ ถูกนะฮะ
ต้นทุนต่ำครับประหยัด
ประหยัด
แล้วก็สามารถทำได้ง่าย
ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเน้นในเรื่องของดิน
ครับ
นะครับวัสดุปลูกเนี่ยต้องเป็นวัสดุปลูกที่ดี
ครับ
ถ้าไปปลูกบนดินเลยเนี่ยยากหน่อย
ครับ
เพราะว่าโอกาสจะเกิดโรคหรือว่าอะไรนี่มันจะเยอะแต่ถ้าเราทำเป็นวัสดุปลูกที่ยกแปลงมาเป็นแบบเนี้ย
ครับ ครับ
มันจะทำให้ ไม่เป็นโรคได้ง่ายและอีกอย่างก็คือจะทำความหวานได้ง่ายเพราะว่าเวลาเรายกแปลงขึ้นมาสูงประมาณ40
ครับ
เซนเนี่ยครับ
ครับ
เวลาเรางดน้ำต้องงดน้ำอยู่ประมาณ7
ครับ
วันก่อนเก็บเกี่ยว
ครับ
จะทำให้แปลงนี้มันแห้งดีพอแปลงมันแห้งเรียบร้อยแล้วปุ๊บเมลอนก็จะหอมหวาน
ครับ ครับ
มากขึ้นนะครับ
ครับ วัชพืชนะจะเป็นพวกแมลงอะไรนี่มารบกวนเนี่ย แก้ไขยังไงฮะ
จะมีน้อยวัชพืชนี่ยังไงก็ต้องใช้วิธีการถอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
ถอนเอา
ครับแต่ที่นี่เนี่ยมันจะดีอยู่อย่างก็คือว่าเรามีตะข่ายนะครับ
ครับ
เมล็ดวัชพืชจะปลิวเข้ามาไม่ได้อยู่แล้วนะครับจะมีหญ้าอยู่นิดๆหน่อยๆ
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องของโรคและแมลงนะครับโรคนี้ก็คือว่าถ้าเรามีหลังคาพลาสติกคลุมแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
ปัญหาเรื่องราน้ำค้างบ้างอะไรบ้างจะมีอยู่น้อยมาก
ครับ
เราจะแทบจะไม่มีการใช้สารเคมีอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ส่วนของแมลงนี่เข้ามายากเลยเพราะว่าตาข่ายของเราเนี่ยครับจะเป็นตาข่ายขนาด42
ครับ
ตาต่อตารางเซน
ครับ
มันจะถี่มากนะครับเพราะฉะนั้นแมลงไม่สามารถที่จะบินเข้ามาได้
ครับถ้าดินเนี่ยเราปลูกแล้วแล้วมาปลูกอีกดินเก่านะฮะดินเก่าได้อยู่
ดินเก่าปลูกซ้ำได้เรื่อยๆครับ
อ๋อซ้ำได้เรื่อย
มีแต่ว่าถ้ามันยุบลงไปเราก็เอาวัสดุปลูกเนี่ยมาเติมลงไปไม่ต้องไปเปลี่ยนดินใหม่
ๆอ๋อเติมเข้าไป อ๋อไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ
ไม่ต้องเปลี่ยนดินใหม่ถ้าเราทำดินให้ดีอยู่แล้วก็ดินทั่วไปก็สามารถปลูกได้อยู่เรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าดินต้องอุดมสมบูรณ์แบบนี้ปลูกได้ตลอดปีครับ
ครับ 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 ครับผม ครับ อันนี้คือเมลอนแล้วนี่เป็นกล่อง เวลาเขาชั่งยังไงครับชั่งน้ำหนัก
ก็คือเราก็จะมีตาชั่งดิจิตอลนะครับก็วางทีละลูกก็ชั่งน้ำหนัก
ครับครับ ทีละ ครับ
นะครับแล้วก็เอามาใส่กล่องก็คือตอนเนี้ย เราจะต้องพยายามเพิ่มมูลค่าไม่ใช่ว่าขายเป็นลูกอย่างนี้นะครับจะต้องมีใส่โฟมใส่อะไรเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็มาใส่กล่องกล่องนี้ก็มีขนาด
ครับ ครับ กล่องวิสาหกิจชุมชนซากุระฟาร์มเงี้ยนะฮะ
ครับ ก็มีกล่องขนาด1ลูกกับ2ลูกนะครับ
ครับครับ
ที่นี่เราก็จะมีแท็กมีป้ายเรียบร้อยนะครับ
ครับ เป็นแพ็กเกจออกมานะครับ
เป็นแพ็กเกจออกมา
ทำไมคนญี่ปุ่นเขาถึงชอบทานเมลอนครับพี่ศิริพงษ์
เพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะครับที่นิยมทานเมลอนกันก็เพราะว่าหนึ่ง
ครับ
นะครับช่วยทำให้ เกี่ยวกับอาการร้อนใน
ครับ
ไม่ค่อยจะเป็นกันอยู่แล้วเพราะว่าผลไม้พวกนี้จะแก้อาการพวกร้อนในแต่ที่สำคัญที่สุดที่ญี่ปุ่นนะครับก็คือว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีอาการแพ้นะครับ
ครับ
แพ้สารเคมีหรือแพ้อันนั้นอันนี้เขาก็จะให้กินเมลอน
ครับมันจะขับออกมา
นะครับ มันจะขับออกมา
เหมือนล้างสารพิษนะฮะ
เหมือนล้างสารพิษเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่มีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่สูงมากนะครับสามารถล้างสารพิษในร่างกายได้อะไรได้
ฉะนั้นเวลาไปญี่ปุ่น
ครับ
คนญี่ปุ่นก็จะมีทุกช็อป
คน ครับจะคนญี่ปุ่นจะชอบทานเมลอนอยู่แล้ว
ครับ
เมลอนที่ญี่ปุ่นนะครับจะหอมหวานมากนะครับจะต้องทำให้คุณภาพพรีเมียมจริงๆก็คือ
ครับ
ปีหนึ่งเขาจะมีการประกวดครั้งหนึ่ง
อ๋อ
บางลูกเนี่ยราคาถึง 400,000 บาทต่อลูก
ต่อลูกนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นคือจะต้องเวลาผ่าแล้วจะต้องมีน้ำเชื่อมไหลเยิ้มออกมาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
สายพันธุ์ที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นตอนนี้ก็คือพันธุ์ยูบาริ
ครับ
ซึ่งเราก็เอามาทดลองปลูกอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ที่นี่นะ
ครับ
ครับ ครับพี่เสถียรพงศ์ครับผมอยากชิมเมลอนวิธีการทานเนี่ยเขาทานยังไงเวลาเขาปอก
ครับ
คนญี่ปุ่นเขาปอกไงฮะ
ครับหนึ่งก็คือว่าก่อนที่จะเก็บเมลอนนะครับก็ต้องไปดูที่อายุก่อน
ครับ ครับ
ว่าอายุมันถึงหรือยัง
ครับ
หลังจากที่ผสมเกสรแล้วประมาณ45วัน
ครับ
เราก็จะเอามาเช็คดูนะครับอันนี้ก็เก็บเมื่อวานนะครับ
ครับ ครับ
ก็เอามาตรวจดูก่อนว่าหนึ่งก็คือเมลอนจะหวานหรือไม่หวานก็ดูที่ขั้ว มันจะต้องมีรอยแตกขึ้นมาบนขั้วนิดนึง
ดูที่ขั้ว ครับตรงนี้นะฮะ
ครับแล้วอันนี้น่าจะหวานนะครับ
ครับนี่บอกอายุ
พันอะไรนะครับวันที่รับประทาน
ครับ
ก็คือจะเป็นวันที่ 30อันนี้ต้องรออีกประมาณ5วัน
ครับ ครับ
4วัน5วันเนาะ
ครับ
ถึงจะอร่อยนะครับแต่วันนี้เราลองชิมดูก่อน
ครับ
ว่า ตัดเมื่อวานเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนนะครับ ต้องดู เนื้อก่อนประมาณขนาดนี้นะครับ
ดูเนื้อก่อนนะครับ เนื้อสวยมาก
ครับเดี๋ยวต้องวัดดูก่อนว่าหวานไหม
ครับ มีคุณผู้ชมครับมี เครื่องวัด ความหวาน
ครับ จะมีเครื่องวัดความหวานเป็นดิจิตอลนะครับ
ครับ
แล้วก็เอาเม็ดออกก่อน ความหวานเนี่ยเราก็จะเริ่มตั้งแต่14เป็นต้นไป
ครับ
ถ้า14วันนี้ความหวาน14บลิกนะครับ
ครับ
ก็อีกประมาณ5วันเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ประมาณ18บลิก
ครับ
ต้องลุ้นก่อนวันนี้ว่าจะประมาณกี่บลิกแน่นอนนะครับ
เขาต้องบีบลงใช่ไหมครับ
ครับ
บีบให้น้ำลง
บีบให้น้ำเชื่อม18 แค่วันที่2ยังได้18บิก
คือ ครับ
จริงๆเขาเริ่มต้นตั้งแต่14อันนี้ความหวานมันจะอยู่ที่20ก็คือเกินมาตรฐานของญี่ปุ่น
14 อ๋อเกินไปเลย
ครับ ครับเกินมาตรฐานของญี่ปุ่นอยู่แล้ว
แสดงว่าฟาร์มของเราสุดยอด
หวานมาก
<laughs> หวานมาก
ชิมดูก่อนเนาะ ว่าหอมหวานขนาดไหนนะครับเดี๋ยว
หวานจริงครับคุณผู้ชม
นะครับ
ครับ พี่ศิริพงศ์ครับอันที่นั่งอยู่ตรงนี้คือนักศึกษา
ครับก็เป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายนะครับ
ครับครับ
เป็นหลักสูตรปริญญาตรีสายปฏิบัติการ
ครับรุ่นแรก
ที่รุ่นหนึ่งที่มาเรียนอยู่ที่นี่นะครับก็คือจะมาเรียนอยู่ที่นี่5วัน
ครับ
ฝึกปฏิบัติอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็ไปเรียนที่วิทยาลัยในเรื่องของทฤษฎี
ครับ
นะครับที่นี่ก็
กิจวัตรของเขาเป็นไงบ้างครับ
กิจวัตรก็คือจะต้องตื่นตั้งแต่7 โมงมานั่งประชุมกันก่อนนะครับ ก็มาถามว่าวันนี้ทำอะไรมั่งเมื่อวานเนี่ยทำอะไรนะครับ
ครับ
ดียังไง
ครับ
ไม่ดียังไง
ครับ
และต้องแก้ไขยังไงนะครับแล้ววันนี้จะทำอะไรต่อไป
ครับ
ทุกคนก็จะมาตอบคำถามแก้ปัญหาร่วมกันอะไรร่วมกันนะครับเป็นการศึกษาร่วมกัน
ครับ
นะครับ
ครับ สวัสดีครับ รายงานชื่ออะไรนะ
ผมสิริชัยใจแปลงครับ
ครับผมก็เรียนปริญญาตรีรุ่นแรก
เรียนปริญญาตรีรุ่นแรกแล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นรองประธานวิสาหกิจชุมชนครับ
อ๋อครับครับ
ครับผม
ที่นี่นะครับน้องชื่ออะไรนะ
ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายสรวุฒิประกรณ์กิติรัตน์ครับ
ครับผม น้อง
สวัสดีครับผมชื่อนายสุวรรณไลเซอร์ครับผม
ครับผม
สวัสดีค่ะ น้องลินวารินแก้วตาลค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายอุเทนเยเบียงกูครับ
ครับผม ที่ซากุระฟาร์มของเรามีสตรอเบอรี่ใช่ไหมครับพี่
ครับ
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่เหรอครับ
สตรอเบอรี่พัน 80นะครับ
ครับ
เป็นสตรอเบอรี่ที่เหมาะสำหรับเมืองไทย
ครับ
ก็จะมีลูกใหญ่และหอม
ครับ
นะครับพันธุ์นี้
เราเอามาทำไมต้องทำเป็นอย่างนี้ไม่ทำเป็นแปลงเพาะเหมือนกับเมลอน
ก็จะมีทั้งสองรูปแบบนะครับก็คือว่าจะปลูกในถุงแล้วก็ปลูกในแปลงนะครับ
ครับ
ปลูกในถุงก็คือว่าเมื่อลูกค้าเดินมาที่ฟาร์มแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เก็บกินได้
ครับ
นะครับซื้อกลับทั้งถุงก็ได้
ครับ อ๋อ
ขายยกถุงให้เลย
ขายยกถุงนะ
ครับ
ครับ
มาที่นี่เอากลับบ้านได้ครับ
ครับสตรอเบอรี่นี่เขาใช้เวลากี่เดือนครับ
ก็ประมาณหลังจากนี้ไปประมาณอีกสักเดือนหนึ่งก็ประมาณเดือนหน้าประมาณปลายเดือนก็ออกลูกแล้วครับ
2 เดือน
ครับ
2 เดือนเอง
หลังจากปลูกก็ประมาณ2 เดือน
ครับผม
แล้วก็เก็บเกี่ยวได้ถึงเดือนมีนา
ครับผม
ครับ
ครับ
เมื่อกี้ปลูกแบบลงถุง
ครับ
อันนั้นสามารถที่ว่าขายทั้งถุงได้เลยแต่อันนี้ก็คือปลูกที่แปลงก็คือมาเก็บที่แปลงนะครับก็ขายเป็นกิโลขายเป็นลูกนะครับ
นี่ลงแปลง ครับ ครับ
สายพันธุ์เดียวกันครับ
ครับ
ก็อีกประมาณสัก1 เดือนก็จะเริ่ม ติดดอกออกผลแล้วครับ
ครับ ที่นี่เป็นมะนาวในบ่อซีเมนต์ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เราก็จะทำเป็นมะนาวนอกฤดู
ครับ
นะครับช่วงอาศัยประมาณสักเดือนมีนาเมษา
คือบังคับลูกเลย
ครับบังคับลูกช่วงนี้ก็กำลัง
ครับ
ทำบังคับอยู่
ครับ
นะครับบังคับให้ออกดอก ช่วงนั้นก็จะราคาดีหน่อยกิโลนึงก็อยู่ประมาณ50 บาท
ครับ
นะครับแต่ว่าที่นี่เราก็จะ ผลิตเป็นมะนาวออร์แกนิก
ครับ
อาจจะพยายามปรับราคาอยู่
ครับ
ก็จะไม่ใช้สารเคมีเยอะนะครับ
ผลผลิตที่นี่ ของวิสาหกิจ ชุมชนของซากุระฟาร์ม พี่เสถียรพงษ์ในการเอาไปจำหน่ายยังไงครับ
ครับในเรื่องของการทำการตลาดนะครับในเรื่องอย่างเมลอนนะครับ
ครับ ครับ
เมลอนก็ง่ายเราขายทางออนไลน์เนี่ยแหละครับขายผ่าน
ครับ
Facebook ขายผ่าน ไลน์
ครับครับ
นะครับเครือข่ายอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็จะมีคนสั่งซื้อเข้ามาเมื่อเขาได้ชิมไปรอบแรกเขาก็สั่งซื้อเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ ครับผม
นะครับอย่างพวกมะนาวนี่ก็ไม่ต้องไปทำตลาดอะไรมากพอถึงมีนาเมษาก็ชาวบ้านมาเก็บเอง
ครับครับ มาเก็บเองนะ
กิโลละ50 บาทนะครับ
ครับผม ครับพี่เสถียรพงศ์ครับนี่เป็นผักอะไรฮะ
อันนี้เป็นผักเสียงดาครับ
เชียงดานะฮะเชียงดาบ้านเราเนี่ยนะ
ครับ ครับ ถ้าทั่วไปก็จะ แก
ครับ
งใส่ปลาแห้งเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วที่นี่ผลิตเป็นแบบออร์แกนิกนะครับเป็นแบบอินทรีย์
ครับ ครับ ครับ
เพื่อจะเอาไปผลิตเป็นสมุนไพรครับ
ครับ
สมุนไพรชนิดนี้คือเป็นสมุนไพรที่ว่าใช้ลดน้ำตาลในเส้นเลือด
ครับ
เบาหวานความดันหัวใจ
ครับ
ต้องกินสมุนไพรพวกนี้ครับที่จะไปลด
อ่าฮะ ครับ
ในเรื่องของโรคพวกนี้ได้นะครับ
ครับ อันนี้วิธีง่ายๆคือเอาเส้นลวดขึงไว้
ครับก็คือจะต้อง เอาปลูกเป็นแปลงเนาะปลูกแบบอินทรีย์เนี่ยนะครับเอาเส้นลวดมาขึงไว้ให้กิ่งมันพาดบนเส้นลวดเพื่อจะได้ไม่ไปปนกับดิน
ครับ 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 ครับ
นะครับป้องกันเชื้อโรคที่ไปติดอยู่บนใบพืช
อ๋อ
นะครับเรียบร้อยแล้วก็พอถึงเวลา
ครับ
เราก็จะดึงมาเป็นยอดอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
อันนี้เด็ดยอดไปละ
อ่าฮะ
ก็จะรูดนะครับ
อ๋อรูดไปเลย
รูดไปอย่างเงี้ยครับก็เอาใบไปอบแห้ง
ครับ
แล้วก็ไปบด
ครับ
นะครับ แล้วก็เอาไปบดละเอียดแล้วก็ใส่แคปซูลขายจำหน่าย
ครับ
ก็ ที่ในตลาดทั่วๆไปนะครับก็ประมาณ60แคปซูลก็ประมาณ 1,200 บาทแต่จริงๆแล้วก็มีอยู่ประมาณไม่เกิน10ยอด ขายแพงมากนะครับแต่จริงๆก็คือเป็น
กิน กินสดๆดีกว่า
กินสดๆเป็นสมุนไพรผักเสียงดาอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
ทำเป็นน้ำชาก็ได้นะครับ
ครับ ครับพี่เสถียรพงศ์ครับพาผมมาที่ไหนเนี่ย
อ๋อนี่เป็น ชะมดนะครับ
ชะมดใช่ไหมครับ
ครับเป็นชะมด อีเห็นข้างลายนะครับ
อ่าฮะ
ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่ว่ากินกาแฟ
กินกาแฟ
ครับ
อันนี้เขาเรียกกาแฟขี้ชะมด
ครับกาแฟขี้ชะมดก็คือจะต้องเอาเมล็ดกาแฟที่เป็นเชอร์รี่นะครับลูกสีแดงๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะเอามาเลี้ยงชะมดช่วงนี้กาแฟยังไม่สุกก็คือยังให้กินกล้วยอยู่
ครับ
ซึ่งชะมดเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินพืชนะครับ
ครับ
พอถึงเวลาประมาณเดือนหน้าก็จะเริ่มกินกาแฟแล้วครับ
ครับ
กิโลหนึ่งหลังจากที่มันกินไปแล้วนะครับกินวันหนึ่งก็ประมาณสัก
ครับ
2-3 ขีด
ครับ
ก็จะได้กาแฟออกมากับฤดูหนึ่งก็น่าจะได้อยู่ต่อตัวเนี่ยก็ได้อยู่ประมาณสัก10
ครับ
กิโล
ครับ
กิโลละประมาณ 20,000 บาท
ครับผม
นะครับตัวนึงก็ผลิตได้อยู่ประมาณสัก 200,000 บาท
ครับผม
ที่นี่ก็มีอยู่
ตอนที่เรามาเลี้ยงนี่ตัวหนึ่งแพงไหมครับ
ที่ซื้อมาก็2 ตัว 30,000 บาท
ครับ แต่ต้องเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ไม่จำเป็นครับตัวผู้หรือตัวเมียก็ได้ครับ
ไม่จำเป็นใช่ไหมครับ อันนี้นะครับคุณผู้ชมเขาเรียกว่ากาแฟขี้ชะมดก็มาจากชะมดนี่แหละครับ
กลางวันก็นอนกลางคืนก็จะออกหากิน
กลางวันเขานอน กลางคืนออกหากิน
พักผ่อนอันนี้เป็นตัวผู้ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวเมียก็อยู่เป็นคู่ละอยู่ 2 คู่ก็รอผสมอยู่
ครับ ครับ
ช่วงนี้ก็กินกล้วยไปก่อนก็เลี้ยงง่ายๆ
ครับ
ครับเลี้ยงไม่ยากเพียงแต่ว่าที่นี่ก็มีจุดเด่นตรงที่ว่าเราอยู่ใกล้กับดอยช้าง
ครับ
เราก็ไปเอากาแฟเชอรี่เนี่ยจากดอยช้างเอามาเลี้ยง
ครับ ครับ
ชะมดนะครับได้กาแฟดีได้ชะมดดี
ครับ ครับ
ก็ได้กาแฟขี้ชะมดที่มีราคา
ครับผมผู้คนที่เขาชมอยู่ทางบ้านเขาสนใจ แวะมาชมที่ศูนย์เรียนรู้ที่นี่ได้ไหมครับ
ครับศูนย์เรียนรู้ที่นี่ก็เราจะเปิดฟาร์มจริงๆนี่ก็จะเปิดประมาณเดือนธันวาที่จะถึงนี้นะครับ
ธันวาจะถึงนะฮะถ้ามีโอกาส
ก็เรายินดีที่จะให้ผู้คนมาศึกษานะครับมาเรียนรู้อะไรทั้งหมด
ครับ ครับ
เราเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
สามารถมาฝึกงานได้มาเรียนรู้ได้นะครับ
ครับ ครับ
มาก๊อปปี้ได้เลยนะครับเรายินดีถ่ายทอดให้
ครับ ครับ พี่เสถียรพงศ์ จบ เกษตรเชียงรายจบแม่โจ้ แล้วไปเรียนที่ญี่ปุ่น ทำไมวกกลับมาที่บ้านเกิดทำอย่างเงี้ย
ก็คือตอนนี้ธุรกิจหลักๆจริงๆก็ทำโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์นะครับซึ่งเราก็ถือว่าเราประสบผลสำเร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็อยากจะย้อนกลับมาช่วยเหลือสังคมโดยการที่ว่า
ครับ ครับ
รับนักศึกษาระดับปริญญาตรีของวิทยาลัยเกษตรเชียงรายเนี่ยนะครับเข้ามาฝึกงานที่นี่ที่ว่าให้เขามาเรียนรู้ที่นี่2
ครับครับ
ปีนะครับ
ครับ
เขาจบปริญญาปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะไปเป็นผู้ประกอบการได้เลย
อ่าฮะ
สมัยนั้นที่ตอนที่ผมก่อนที่ผมจะไปเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นก็มีคนญี่ปุ่นนะครับดร.
ครับ
ทานิกุจิเขาก็มาเปิดฟาร์มลักษณะแบบนี้แหละครับ
แบบนี้นะฮะ
เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ไปเรียนรู้อยู่ที่นั่น
ครับ ครับ
นะครับก็ทางคนญี่ปุ่นก็ถ่ายทอดให้อะไรให้
ครับ
ณวันนี้เราก็อยากจะย้อนไปตรงนั้นอีกทีหนึ่งก็คือเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ทางด้านการเกษตรให้กับผู้คนที่สนใจทั่วไปได้มาเรียนรู้
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับนี่คือปณิธานของเรานะฮะที่ในอดีต
ครับ ครับ
แล้วก็มาช่วยเหลือสังคม
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่เสถียรพงษ์ แก้วสดนะครับนะซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีความรู้แล้วก็เป็นอาจารย์สอนพิเศษจากหลายมหาวิทยาลัยนะฮะแล้วก็ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากครับนะที่ได้ให้ข้อมูลในวันนี้กับวิสาหกิจชุมชนซากุระฟาร์มวันนี้ จากลาคุณผู้ชมทางบ้านพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้ผม Nattakron Klaewkla อยากจะมาแนะนำสตูดิโอแล้วก็ ห้องบันทึกเสียง หรือว่าท่านจะตัดต่อคาราโอเกะหรือว่าพี่น้อง จะ ทำ เป็นรูปแบบ ของงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่งานขาวดำ ถ่ายวิดีโอหรือว่าจะให้เสียงพากย์ของทีมงานผม Nattakron Klaewkla หรือว่าท่าน จะเป็นนักร้องแต่อยากจะ ตัดเป็น VCD คาราโอเกะอะไรต่างๆเพื่อไปลงใน YouTube หรือว่า เป็นงานการต่างๆทีมงานของเราครับเป็นทีมงานคุณภาพในการถ่ายทำ แล้วก็รับใช้พ่อแม่พี่น้อง ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0898383353 0898383353 หรือว่าท่านจะไปชมผลงานของผม Nattakron Klaewkla ท่านคลิกไปที่ YouTube Nattakron Klaewkla ได้นะครับ